สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Kru Ai ค่ะ วันนี้ครูไอจะมาทำนายดวงความรักประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราศีกุมค่ะ สำหรับราศีกุม คือผู้ที่เกิด สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม channel ของเราก็คือผู้ที่เกิดราศีกุมนะคะ ลัคนากุมดูได้ไหม ดูได้เช่นกัน การกำหนดวันกำหนดแบบไทยนะคะ ส่วนลัคนาสามารถไปค้นได้ใน Google พิมพ์เข้าไปเลยว่าค้นหาลัคนาด้วยตัวเองก็จะมีขึ้นมาให้คุณได้ลองทำมากมายนะคะ หาไม่ยากเลย บางคนค้นในรูปก็จะมีชาร์ตขึ้นมาให้คุณเทียบเวลาเกิดนะคะ นั่นก็จะเป็นลัคนาของคุณ รับชมได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอายจะมาแยกเป็นดวงความรักคนโสด มีแฟนแล้ว กับดวงความรัก เออ โทษทีค่ะ ความรักของคนที่มีคู่ กับความรักของคนที่โสดอยู่ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เลือกมาทั้งหมดสองกอง กองที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นของคนที่มีคู่ เราจะมาพูดถึงคนที่มีแฟนก่อน กองที่สอง ตั้งจิตอธิษฐานเลือกมาเรียบร้อยแล้วก็คือคนโสดนะคะ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป เพราะเราจะมาเจาะลึกความรักกัน ว่าในดวงเมษายนของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ทำคลิปที่หนึ่งก็คือมังกร คลิปที่สองก็คือกุมนะคะ เดี๋ยวไล่ไปจนถึงธนูเลย อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังทยอยอัดอยู่ ต้องบอกก่อนว่าในการดูดวงครั้งนี้ราศีกุมจ๋าทุกคนเป็นราศีกุมเหมือนกัน แต่ดวงของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณได้ทำมาด้วย ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ครูอายไม่ได้มาดูดวงคุณราศีกุมเพียงคนเดียว ไม่ได้เจาะจงว่าดูให้ใคร ฉะนั้นการทำนายแบบกว้างมีทั้งแม่นยำและไม่แม่นยำ เปิดใจรับฟัง นำไปปรับปรุงใช้ในความสัมพันธ์ของคุณได้ในเดือนนี้นะคะ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ไพ่ยิปซี หรือที่สากลทั่วไปเรียกว่าไพ่ทาโร่ได้โปรดบอกเรื่องราวสตอรี่ของคุณได้อย่างแม่นยำด้วยนะคะ มาเริ่มจากความรักของคนที่มีคู่กันก่อน ความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับไพ่นะคะ เลือกมาทั้งหมด ห้า ใบ ขอดูใบแรกก่อนนะคะว่าคุณได้ไพ่เกี่ยวกับอะไร มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ รู้สึกว่าไฟมันจะโอเค ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คุณได้หกเหรียญ เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้นะ สำหรับหกเหรียญเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีของความรักเลยนะ มีการประนีประนอม ปรับความเข้าใจ เป็นสัญญาณของความรักที่อ่อนหวานนุ่มนวล คุณจะได้รับความรักจากแฟนของคุณมากๆในเดือนนี้ สิ่งไหนที่คุณอยากจะให้แฟนเปลี่ยน หรือต้องการอยากจะให้แฟนซื้อให้ คุณมีโอกาสจะได้ในเดือนนี้ หกเหรียญขึ้นเนี่ย เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณจะได้ของขวัญ ของมีค่า หรือของที่คุณขอให้เขาซื้อให้อ่ะ อาจจะด้วยเนื่องในโอกาสอะไรก็ตาม แล้วเขายังไม่ซื้อให้คุณหรือว่ายังไม่ได้ คุณจะได้ในเดือนนี้นะคะ ถามว่าซื้อให้ยังไง เดือนนี้เหมือนคุณมีเสน่ห์มากอ่ะ เขาจะซื้อให้คุณด้วยความเสน่หา ดวงความรักของคุณขึ้นมาก ไพ่ใบที่หนึ่งจะเป็นไพ่ตัวตน ไพ่เบสิก ไพ่พื้นฐานเลยว่าคุณจะเจออะไรนะคะ ในเดือนนี้ แต่คุณได้หกเหรียญ หกเหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณเป็นฝ่ายรับมากกว่าฝ่ายให้ ถ้าในช่วงเดือนที่ผ่านมา คุณเป็นฝ่ายให้เขาไม่ว่าจะเป็นให้อย่างสิ่งของให้ความรู้สึก ในเดือนเมษายนคุณจะได้เป็นฝ่ายรับ รับทั้งความรู้สึกที่ดีที่เขามอบให้เรา รับทั้งสิ่งของที่มีค่า ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าสิ่งของอะไรก็ตามนะคะ มีการเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้น ที่เด่นๆเลย เขามีโอกาสที่จะให้เงินคุณ เพื่อที่จะให้คุณไปซื้อของในสิ่งที่คุณอยากได้ มันเป็นช่วงเวลาของการได้รับจากแฟน ช่วงเวลาแห่งความสุข ในเรื่องของความรักได้กลับมาแล้ว เขาถ้าใครมีปัญหา ในเดือนนี้ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของความรักแบบตกใจอ่ะ มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีความเข้าใจ มีเมตตาต่อกัน ใครที่มีความทะเลาะกันอยู่เนี่ย โอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันคือสูงมาก ไพ่ใบที่หนึ่งจะสำคัญตรงที่ว่าจะบอกสตอรี่ของคุณ คือดวงคุณน่ะในเดือนนี้ความรักดีมากๆเลยนะคะ สำหรับหกเหรียญ นี่คือไพ่เปิดของคุณ ไพ่ใบที่สองที่คุณได้ แสดงว่าสตอรี่อันเดียวกัน Empress เป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุด จะว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ราศีกุม แฟนคุณจะมาหลงมารักคุณ คุณไม่ต้องไปทำเสน่ห์อะไรเลยนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ บางคนไม่เชื่อ บางคนคิดว่ามันจะใช่หรอ แต่เดือนนี้มันจะเป็นดวงที่บุญมาเปิดของคุณละ เป็นช่วงของความดีที่คุณได้สะสมมา จะส่งผลให้ความรักของคุณชายขึ้นดีขึ้นในเดือนนี้แน่นอนนะคะ Empress ขึ้น สำหรับใครบางคนมองว่า ยังไม่มี ยังทำไมเขาไม่มาแต่ง ทำไมเขายังไม่มาขอเราแต่งงานสักทีหนึ่ง ทำไมเขาไม่มาคุยในเรื่องอนาคตความสัมพันธ์ เมื่อไหร่เขาจะมาขอเราเป็นแฟน หรือเมื่อไหร่เขาจะให้คำมั่นสัญญาที่มันจริงใจ Empress ขึ้นนะคะ เป็นสัญญาณที่ดี ในเรื่องของการพูดคุยจริงจังในความสัมพันธ์ ใครที่ยังไม่แต่งงาน อาจจะมีการพูดคุยจากแฟนของคุณว่าถึงเวลาแล้ว เราควรจะมาพูดคุยในเรื่องแต่งงานกันไหม หรือใครที่ยังไม่ได้ขอกันเป็นแฟน เดือนนี้อาจจะมีการขอกันเป็นแฟนเกิดขึ้น มีความจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้น คนที่มีครอบครัวแล้วอยากจะมีบุตรใช่ไหมคะ เดือนนี้เป็นเดือนสัญญาณที่ดี สิ่งโชคดีจะเกิดขึ้น คุณสามารถที่จะมีลูกได้ในเดือนนี้เช่นกันนะคะ เป็น เป็นความรักที่แบบ เปิดมาสองใบอ่ะ มันทำให้คุณมีความสุข มันทำให้ใจคุณชื้นได้เลยว่าจะดีขึ้นแน่นอน มาดูไพ่ใบที่สามกันดีกว่านะคะ โอ้โห สองถ้วยขึ้น อื้อหือ อะไรมันจะดีขนาดนี้ สำหรับสองถ้วยนะคะ เด่นในเรื่องของราศีกุมที่มักจะเลิกกับแฟน ทะเลาะกับแฟน จนถึงขั้นจะเลิกกันในเดือนนี้ ถ้าคุณยังได้คบกันอยู่ คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ คู่เนื้อคู่กันเลยแหละ ตัดไม่ขาด ตัดกันไม่ขาดแน่นอน สำหรับสองถ้วยขึ้น ใครที่ยังคบกันอยู่จนมาถึงเดือนเมษายนนี้ ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันจนเกือบจะเลิกกัน แต่ยังคบกันอยู่ในเดือนเมษายนบอกเลยคุณเป็นเนื้อคู่กัน แล้วในเดือนนี้ คุณจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคุณขาดกันไม่ได้ ลึกๆแล้วคุณยังมีความรักความต้องการให้แก่กันเยอะมากเลยนะคะ สำหรับสองถ้วยขึ้น ความรักมันจะมีความโรแมนติกมากขึ้น อยู่ๆก็พากันไปเที่ยวสองต่อสอง ไปทะเลไปภูเขา หรือว่าไปสถานที่ไกลๆเพื่อที่จะได้สวีทกันมากขึ้นนะ ในเดือนเมษายนนี้มันจะเป็นเดือนของคุณทั้งคู่เลย มีการพูดคุยกันถึงปัญหา ล้างความรู้สึกที่ไม่ดีออกจากกัน รักและใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ สองถ้วยขึ้น มันจะมีความสุข มีการปรับจูนเข้าหากันมากๆเลย ดีนะคะ สามใบแล้ว ความรักของคนที่มีแฟนค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์ นะ สำหรับใบสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูซินะคะ คำแนะนำจากไพ่ คำแนะนำจากไพ่คุณได้สองดาบ สองดาบเนี่ย ก่อนจะพูดอะไรคิดให้เยอะๆนะ เพราะว่า เพราะว่าคำพูดของคุณจะเป็นจุดสร้างปัญหาให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ดาบก็คือปัญหาอุปสรรคเมื่อมีสองดาบที่ไขว้กันอย่างนี้ ความคิดของคุณมักจะสวนทางกัน คุณจะต้องใจเย็นๆค่อยๆคิด แต่ในเดือนเมษายน สองดาบขึ้นคุณไอมองบวกนะคะ ยังมองว่าเพราะว่าไพ่สามใบนี้ดีหมดทุกอย่าง ก็เลยมองบวกในการสรุปครั้งนี้ก็ขอสรุปให้ฟังเลยนะคะว่า ในเดือนนี้ความรักคุณดีมาก จะมีการปรับจูนเข้าหากัน พูดคุยกัน แล้ว มีความประนีประนอมกันมากขึ้น เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณยอมลดทิฐิของตัวเองลง แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ด้วยการเข้าใจกัน ด้วยด้วยความที่คุณรักกันมากอยู่แล้วล่ะ แต่ในเดือนนี้มันมันด้วยบรรยากาศดีหลายๆอย่างทำให้ทุกอย่างมันลงตัวไปหมด ก็เลยเป็นการยังมองว่าเป็นการล้างอดีตที่ไม่ดีออกไป เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดินหน้าขึ้นไป ยอมที่จะลดความเป็นตัวเองลง เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะไม่ให้มันกันให้มีการทะเลาะกันมากขึ้น ความรักก็จะได้เดินหน้าต่อและยังคงอยู่ สรุปเลยนะคะ เดือนนี้ครูไอมองว่าเป็นเดือนที่ดี มีพลังความรักล้นเหลือ แล้วก็มีการพูดคุยจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นความรักของคนที่มีคู่เนาะ เดี๋ยวเรามา พูดถึงความรักของคนโสดกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอุ้ยโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักคนโสดกันบ้างนะคะ สำหรับความรักคนโสดนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ใบ นะคะ เดี๋ยวจะขอเปิดตั้งแต่ใบที่หนึ่งก็คือใบนี้นะคะ คนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไร มีอะไรที่จะต้องเตือนกัน ใครที่โสดอยู่ โสดในที่นี้ก็หมายถึงว่ายังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใคร เพิ่งเริ่มคบไม่เกินเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดคุณได้ Seven of Swords หรือว่าเจ็ดดาบ เจ็ดดาบนี้ดวงคนโสด อยากจะให้คุณระวังการหลอกลวง การทรยศหักหลังจากคนที่เข้ามาคุยกับคุณอยู่ในตอนนี้ รู้ได้อย่างไร คุณจะรู้ได้ด้วยสายตาและพฤติกรรมของเขา คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองว่าคนที่เขาคุยอยู่ตอนนี้ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ไลน์ไปตอนเช้าตอบอีกวันหนึ่ง โทรไปไม่รับนะ มันมีพิรุธนะคะ ไม่ต้องมีใครมาบอก คุณจะรับรู้ด้วยเซนส์ของคุณเอง พฤติกรรมเขาจะชัดเจนมาก ถ้าในเดือนแรกเขาดีทุกอย่าง แล้วมาเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะเห็นความแตกต่าง คุณจะเห็นได้เลยว่าคนนี้กำลังหลอกลวงคุณอยู่ จะดูได้จากการกระทำของเขาเอง หรือ หรือไม่ คุณก็อาจจะแอบจับได้ว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้ว แล้วมาโกหกว่าเขาโสด นี่ มันก็จะทำให้คุณมีความเจ็บใจ มันเป็น มันเป็นความรักที่คุณคิดว่าเขาจริงจัง จริงใจ แต่ในเดือนเมษายนนี้ คนโสดนะ จะได้เจอความจริงว่าคนที่เขามาคุยกับคุณเนี่ย ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจเลย มีแฟนอยู่แล้ว กลับมาให้ความหวังคุณจะกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหากับบุคคลอื่น ให้ระวังให้ดีนะคะ บางคนมีรักที่เปิดเผยไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเขาก็ยังไม่ได้โสดไงคะ มีโอกาสไปพัวพัน ในเดือนเมษายนนี้นะ ใบที่สอง คุณได้ Strength สำหรับความเข้มแข็งความแข็งแรงเนี่ยครูไอมองว่าไม่ใช่ตัวคุณ Strength ในตรงนี้ถ้าเรามาเชื่อมโยงกัน เจ็ดดาบ ความเข้มแข็ง เขาน่าจะเอาคุณอยู่ เขาน่าจะกุมหัวใจคุณอยู่หมัด ต่อให้คุณจะรู้ความจริงขนาดไหน แต่ยังมองว่าคุณก็ไม่เลิก คุณพร้อมที่จะอยู่ให้เขากุมหัวใจ พร้อมที่จะเจ็บไปแบบนี้นะคะ Strength ขึ้น ความอดทนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ คุณเต็มใจที่จะแบกมันไว้ ที่จะให้เขามาครอบคลุมหัวใจคุณ คนนี้มีอิทธิพลกับคุณมาก เข้ามาในระยะเวลาสั้นๆ แต่คุณมีความรู้สึกอินกับเขามาก ใครต้องการจะหลุดพ้นอ่ะ ยังไม่หลุดพ้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ยังคาราคาซังกันอยู่ในเดือนนี้ สำหรับใบที่สอง คุณได้ Seven of Cups หรือว่าเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยหมายถึงความรักที่ไม่มีอยู่จริง ความเพ้อฝัน คุณมีความเพ้อฝัน ความมโน ความจินตนาการสูงมาก สมมุติว่าคุณจับได้ สมมุตินะ ว่าเขามีคนอื่น แต่เขาก็มาบอกว่าจะเลิก คุณมีความหวัง เพราะคุณได้รักเขาไปเต็มร้อยละ แต่ Seven of Cups มาเตือนว่า อย่าไปเชื่อคำพูดเขา คำพูดเขาอาจจะเป็นแค่ลมปาก แล้วคุณก็อย่าได้มโนว่าเขารักคุณจริงนะคะ เพราะว่าเจ็ดถ้วยขึ้นมันหมายถึงสิ่งที่หวัง มันไม่ได้เป็นตามที่คุณหวัง มันแค่ฝันไปนะคะ ต้องใช้สติมองกับความเป็นจริงให้มากที่สุด คุณต้องใช้สติกำกับให้มากนะคะ เจ็ดถ้วยขึ้น อย่าคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ให้คุณลดความมองบวก บวกในเชิงตัวเองนะคะ อย่าเพ้อฝัน เพราะว่าเวลาที่เจ็บอ่ะ มันเจ็บมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อคำพูดของใครคนหนึ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บใจ หักหลังคุณ หลอกลวงคุณ แล้วคุณเชื่อคำพูดของเขา เพราะความรักล้วนๆ สุดท้ายแล้วมันมีแต่เจ็บ ไม่มีอะไรดีเลยนะคะ สำหรับคนโสด สำหรับ สิบ ไม้เท้าขึ้น นี่ก็เป็นบทสรุปคำแนะนำที่คุณได้ จะเป็นสตอรี่เดียวกันเลยนะคะ สิบ ไม้เท้าขึ้น คุณกำลังแบกอะไรอยู่ หนักหนาพอสมควร คุณกำลังแบกความรู้สึกความรักที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยมาก คุณก็แบกเอาไว้ แต่คุณก็เต็มใจแบก แต่ถามหน่อยว่า คนเราจะแบกความเหนื่อยความหน่ายอย่างนี้ไปได้อีกนานไหม แต่ในเมื่อครูอายทายดวงความรักของคุณในเดือนเมษายน คุณก็ยังแบกอยู่ ไม่ยอมปล่อยสักทีนะคะ คุณยังจะแบกความรักครั้งนี้และก็จะเดินหน้าต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้คุณช้ำใจมากมายขนาดไหนก็ตามนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียด สตอรี่ความรักของคนที่โสด ที่คุณจะเจอในเดือนเมษายนนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำนายว่าราศีกุมคนโสดดวงของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ดวงคุณถ้าอยากจะให้แม่นยำแน่นอนค่ะ คุณต้องมาดูดวงกับครูไอหรือว่าเปิดไพ่ อันนี้ก็จะแม่นยำ ฉะนั้นการที่คุณได้รับฟังแบบนี้อย่าเพิ่งวิตกกังวล ลองคิดทบทวนดูนะคะ สิ่งไหนที่จะนำไปปรับใช้กับชีวิตเป็นแนวทางคุณได้ ก็นำไปปรับใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีขึ้นและมีลง มีสุขและมีทุกข์ ในเดือนนี้ความรักของคนโสดค่อนข้างมีปัญหา ขัดแย้งหลอกลวง ส่วนคนมีคู่ราศีกุมหวานชื่นโรแมนติกนะคะ จะสลับกัน เอาใจช่วยไม่ว่าคุณจะเจอความรักรูปแบบไหนเดือนไหนก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ ครูไอก็ต้องขอจบการทำนายดวงความรักราศีกุมไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สำหรับการดูดวงครั้งนี้ อย่าลืมกดให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน กดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูว่าดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไร แบบเจาะลึกเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและรับฟังไว้พบกันใหม่เดือนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีค่ะ